สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop นะครับมาพูดถึงเรื่องราวนี้กันดีกว่า ตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าชาวเนติเซนเกาหลีนั้นค่อนข้างจะจริงจังเกี่ยวกับอนาคตของเด็กๆ NewJeans นะครับหลังจากที่มีเหตุการณ์ที่เห็นกันว่า NewJeans นั้นออกมาเปิดช่อง YouTube แล้วก็ออกมาไลฟ์สดอธิบายถึงความในใจต่างๆที่เกิดขึ้นในระหว่างที่อยู่ในตึกและหลังจากนั้นก็มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับโดยตอนนี้นั้นชาวเนติเซนเกาหลีต่างออกมาพูดว่าอนาคตของ NewJeans หลังจากนี้มันจะเป็นยังไงต่อกันแน่มีการตั้งกระทู้ขึ้นมานะครับทั้งมีการบอกว่าบรรยากาศของทั้งในบริษัทแล้วก็เด็กๆ NewJeans นั้นมันอยู่ในขั้นที่ยุ่งเหยิงมากๆมีถึงขั้นที่ผู้คนบอกว่าอย่ายุ่งกับเด็กๆ NewJeans เลยถึงแม้ว่าตอนนี้นั้น NewJeans จะเริ่มออกมาขยับแล้วก็เคลื่อนไหวแต่ดูเหมือนว่าบริษัทจากทางค่ายใหญ่ก็ไม่นิ่งเฉยเหมือนกันจะเกิดอะไรขึ้นอีกต่อจากนี้ฉันอยากเห็น NewJeans ออกอัลบั้มเต็มๆอีกครั้งซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะเดาทางออกได้ยากมากเลยนะครับสำหรับเด็กๆ NewJeans แล้วก็ค่ายอย่างต้นสังกัดมีคอมเมนต์ออกมามากมายนะครับทั้งบอกว่าพวกเขานั้นต่อต้านค่ายแม่อย่างเปิดเผยดังนั้นการล่มสลายของเด็กๆจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้และดูเหมือนว่ากลุ่มบันนี่แฟนคลับของ NewJeans นั้นก็จะตัดสินใจที่จะล่มสลายไปพร้อมๆกันเหมือนกับระเบิดลูกโซ่ดังนั้นฉันคิดว่าทางบริษัทแม่จะเก็บพวกเขาไว้โดยที่ไม่ละเมิดสัญญาและจะทำทุกวิถีทางถึงแม้ว่าจะยากลำบากสำหรับพวกเขาต่อไปและในขณะเดียวกันก็จะพยายามลดคุณค่าของแบรนด์ NewJeans ลงเพื่อให้เด็กๆนั้นมีพื้นที่ในการแสดงออกที่น้อยลงนั่นเองบางคนนะครับถึงขั้นกับบอกว่าทำเรื่องนี้ให้มันจบไปซักก็ดีออกมาจ่ายค่าปรับแล้วก็ทุกอย่างให้มันเป็นที่เรียบร้อยซะทำแบบนี้มันเสียกันทั้งสองฝ่ายบางคนนะครับถึงกับยกเรื่องกฎหมายขึ้นมาบอกว่าทั้งสองฝั่งนั้นมีระบบกฎหมายและมีข้อพันธสัญญากันอยู่มันจึงเป็นเรื่องยากที่จะหาข้อตกลงระหว่างตรงกลางของพวกเขาสองคนแต่ถ้าหากว่าผ่านไปประมาณสองปีสามปีเรื่องราวนี้อาจจะเบาลงก็เป็นไปได้บางคนนะครับที่ไปดูไลฟ์ของ NewJeans มาก็ออกก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าอยากจะฆ่าบริษัทแม่มากๆเลยการทำแบบนี้กับเด็กๆถ้ามันเป็นจริงแล้วมันถือว่าเป็นสิ่งที่โหดร้ายมากสำหรับเด็กอายุแค่นั้นเราต้องมาเจอกับการต่อต้านหรือปฏิกิริยาต่างๆภายในบริษัทที่เด็กๆ NewJeans นั้นได้เจอบางคอมเมนต์ก็บอกว่าตั้งแต่ฉันติดตามวงการ k-pop มานี่เป็นไอดอลวงแรกที่ออกมาเรียกร้องแล้วก็เปลี่ยนแปลง ซี อี โอ ของเขาเองเรียกได้ว่าตอนนี้ชาวเน็ตชาวเนติเซนเกาหลีก็ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงเรื่องอนาคตของเด็กๆ NewJeans นะครับที่ว่าจะเป็นยังไงต่อจะถูกยกเลิกสัญญาจริงไหมหรือว่าจะถูกดองงานไปเรื่อยๆจนกว่าสัญญาจะหมดลงซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่มีการออกมาอธิบายหรือว่าอภิปรายอะไรเพิ่มเติมเลยก็ต้องมารอลุ้นกันนะว่าทั้งบริษัทแม่ของ NewJeans แล้วก็ทั้ง NewJeans เองนั้นจะมีการเคลื่อนไหวต่อไปยังไงเรื่องนี้ก็มาอัพของเด็กๆ NewJeans ที่ตอนนี้ กลุ่มเนติเซนเกาหลีนั้นต่างออกมาเป็นห่วงกันเกี่ยวกับเรื่องราวของอนาคตหลังจากนี้ NewJeans นั้นจะทำยังไงกันต่อใครมีความคิดเห็นยังไงหรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ